ก็เริ่มแรกก็มาจากที่การที่ อาจารย์จากวิทยาลัยการสาธารณสุขได้ประสานงานมาที่หน่วยบริการว่า จะมีการอบรมหลักสูตร Care Worker หรือผู้ดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นหลักสูตร ของวิทยาลัยการสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนะคะ ซึ่งจะจัดอบรมให้กลุ่มเป้าหมายนำร่องที่เทศบาลตำบลศิลา ให้มีการคัดเลือกอสมที่มีคุณสมบัตินะคะ อย่างเช่น อายุ ต่ำกว่า ห้าสิบ ปี วุฒิการศึกษาม สาม และมีความต้องการที่จะอบรมหลักสูตร การดูแลผู้สูงอายุหรือ Caregiver หลักสูตร หกสิบสี่ ชั่วโมง เป็นเวลาทฤษฎี แปด วัน และมีการปฏิบัติในชุมชนอีกประมาณ หนึ่ง เดือน นะคะ อาจารย์ผู้รับผิดชอบงานมาชี้แจงโครงการ และขอให้พยาบาล วิชาชีพที่ทำหน้าที่ที่เป็น Care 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 Manager นะคะ ที่ดูแลหลักงานผู้สูงอยู่แล้ว มาร่วมเป็นวิทยากร มาร่วมเป็นอาจารย์พี่เลี้ยงในการฝึกภาคปฏิบัติในชุมชน เพราะหลักสูตรนี้เนื่องจากมีทฤษฎี แปด ชั่วโมงแล้ว ก็จะมีภาคปฏิบัติในชุมชน โดยปฏิบัติงานจริงกับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชนอีกเป็นเวลาหนึ่งเดือน ก็จะเป็นบทบาทของเราค่ะที่จะเป็นพี่เลี้ยงภาคชุมชน
มีผู้มาเยี่ยมมายามเฮาก็ดีใจ ต่างเป็นพี่เป็นน้องกันไปซั่นตั่ว
ผู้มาดูแลก็มีกำลังใจเด้ย่างได้
เพิ่นก็ บางมื้อก็มาบางมื้อเพิ่นเพิ่นก็บ่มามื้อใดเพิ่นมีธุระเพิ่นก็จัง บ่มามื้อใดเพิ่นบ่มีเพิ่นก็มา อยากให้มาซุมื้ออยู่แล้วมัน นี่จังว่านั่น เพิ่นมาเบิ่งมาเบิ่งแลงเฮาก็ดีใจอุ่นใจ
มื้อแรกเพิ่นเข้ามานำบ้านก็ดีใจภูมิใจแหล้วมาเบิ่งปฏิบัติพ่อเจ้าของให้ย่างได้ลุกได้ ก็มาบีบมานวดมาบำบัดอยู่นี่ ดีดีมากดีมากมากเลย ขอบคุณเพิ่นหลายหลาย ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งพู้นล่ะ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นนะ เพิ่นมาเบิ่งดูแลพ่อเจ้าของย่างได้ภูมิใจดีหลาย
เขาได้รับการอบรมมา มาดีแล้วก็ถูกต้อง คือเขาก็สามารถที่จะปฏิบัติงานได้อย่างดีนะคะ คือให้ทำอะไรเขาก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีทุกเรื่อง แล้วก็เป็นที่ยอมรับของคนไข้ และญาติคนไข้ คือพอเข้าไปลึกๆ พอไปสัมพันธ์ ผูกสัมพันธ์กับ คนไข้แล้วนี่ บางที คนไข้นี่ถ้าไม่เห็นไปเขาก็ถามหานะคะ คือพอจบเคสพอคนไข้ดีขึ้นเราจำหน่ายเคสไป ก็ปรากฏว่าคนไข้เขาก็จะถามว่าทำไมไม่ไม่กลับเข้ามาเยี่ยมเขาบ้าง แล้วก็มีการบอกต่อในชุมชนว่า ก็เป็นการขยายนะคะ เป็นการบอกต่อแล้วทุกวันนี้ก็คือ อทำไมบ้านหลังนั้นทำไมไม่ไปดูฉันบ้างทำไมดูแต่บ้านหลังนี้ แม่ฉันก็ป่วยเหมือนกัน คือตอนนี้เกิดการที่จะ ส่งต่อกันเพื่อที่จะให้กันไปดูแลซึ่งกันและกันแล้วนะคะ เป็นการไว้ใจมาก
ที่ละไปก็ไป เฮ็ดทุกอย่างทำความสะอาดอีหยังทำความสะอาดบ้านก่อน ถ้วยจานถ้าเพิ่นบ่อันนี้เฮาก็เฮ็ด
เฮ็ดให้เพิ่น
เฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นไว้เนาะเพิ่นก็บ่มีเวลา คือจังเฮ็ดบ้านนั่นล่ะค่ะก็ไปล้างถ้วยล้างจานอีหยังให้ คือบ้านเจ้าของนั่นล่ะเอาเอาง่ายๆนะ
หลบก่อนนะคะ เกินเข้ามาดูแลผู้สูงอายุ เกินเข้ามาดูแลคนพิการกลายเป็นความผูกพันคนในครอบครัวไปแล้วค่ะอาจารย์ กลายเป็นส่วนหนึ่งของของอสมของ ซี จี ซีดับเบิลยู
จ้า
ไปแล้วนะจ๊ะ
ซี ดับเบิลยู จริงๆความหมายของมันก็คือผู้ดูแลผู้สูงอายุ แต่ในความคิดของเราที่ประเทศไทยเรามันไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุ มันคือลูกหลาน มันคือญาติพี่น้อง เป็นหมอ เป็นพยาบาล ให้กับผู้สูงอายุ รายที่เขาได้รับการมอบหมาย นะคะ คือเขาไม่ได้ทำแค่ว่าหน้าที่เขาทำด้วยใจ อันนี้กล้าพูดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซี ดับเบิลยู ของเรานี่ทำงานมาแล้วก็ยังลงชุมชน มาด้วยพื้นฐานของจิตอาสา ฉะนั้น เงินเดือนเงินก็อยากได้อยู่ แต่ว่าในเมื่อมันไม่มีตรงเงินใจเขาเต็มร้อย ฉะนั้นมันจะไปด้วยความเอื้ออาทร นะสรุปแล้วคือเป็นลูกเป็นหลานเป็นครอบครัวเป็น family เป็นหมอเป็นพยาบาลอยู่ใน ซี ดับเบิลยู นะเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินด้วยนะ บางครั้งเขาไม่มีตังค์ซื้อหิ้วหิ้วข้าวไปให้เขานะคะ ช่องทางการบริการเป็นคนชี้แนะหมดเลยนะคะ แล้วไม่ใช่ดูแลแค่ผู้ป่วยนะคะ ทั้งหลังเลยค่ะ จะพูดคุยกันให้ความแนะนำกันได้ ถ้าถึงเวลาที่สัมพันธภาพมันใช่จริงๆอ่ะมันจะเป็นครอบครัวเลยค่ะ ใช้คำว่าครอบครัว